อันทรง เราจะ คราวที่แล้ว พระธรรมสุภาษิตบท ข้อ1ถึงข้อ12ครับ ในหัวข้อ คนโง่เขลานะครับ ต่อ ข้อที่8ไป ข้อที่8ไปครับเดี๋ยว โอเคเราอ่านนะครับ ข้อ8ถึงข้อที่12ก่อน8ถึง ครับอ่านด้วยกันครับ1 3บัง ต่อจอบังผม โอเคผู้ที่ให้เกียรติคนโง่ก็เหมือนคนที่มัดก้อนหินไว้กับสลิง ภาษิต ปากของโง่ก็เหมือน เมา จ้างคน ผ่านมาก็เหมือนนักธนู คนโง่ที่ทำความโง่ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เหมือนนักที่กลับไป อันสำ เจ้าเห็น ว่าตัวเองมี ยังมี มากกว่า เรากลับ ไปนี่ ค้างหัว ครับ ข้อที่8บอกว่าที่ให้เกียรติคน ไว้กับสลิงนะเราอาจจะไม่รู้จักนะครับ เราพูดว่าหนังสติ๊กได้นะครับไปเนาะ แถบตะวันออกกลางนะครับที่ไปเหวี่ยง ครับ ก็คืออย่างนี้กำลังบอกผู้เขียนกำลังบอกว่ามันไม่สม เราจะไปยกย่องคน แทนที่ การให้เกียรติเขา เราไปให้เกียรติเราให้เกียรติเขาเนี่ย การยกย่องไม่เหมาะ เขาก็เลยยกตัวอย่างนักสลิงเอาก้อนหินมัดไว้ เหวี่ยงไปเนี่ย ก้อนหินมันเข้านะสลิง ดาวิดใช้สู้กับโกลิอาทแทนที่ ไปข้างหน้าเป้าหมายนะก้อนหินมันไม่ไปมันถูกมัดเอาไว้ย้อนกลับมานะครับ เราไปเกียรติคนโง่เนี่ยแทนที่ จะยกย่องใครเนี่ยตนาด้วยครับ ข้าวต่อ ภาษิตที่ ครับ หนามความหมาย คนเมาเนี่ยเขาอาจจะถือหนามอยู่ใน หนามเนี่ยอาจจะ ข้าง เมาเนี่ยเขา กำลังจับ หนามมันกำลัง ความรู้สึก แบบไม่ หนาม คนเมาไม่มีสภาพ จะเอาหนามที่ปักอยู่ใน ได้ กับ ครอบตัวเขา ก็เหมือนกับ ใช้ของไม่ หมายก็คือว่า ภาษิต ไร้ประโยชน์ อาจ ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร ข้างคน ครับ ให้ใคร ครับ แต่ใช้สี ใช้แบบ ที่เขา เก่ง ความเชี่ยวชาญ ได้เอา มาเป็น จะเลือกคนที่ มากเขาจะ ใช้งาน ไปมาไปก็ใช้นะครับเพราะลักษณะแบบนี้ ใช้กับ นักธนูนะ ยิงเนี่ย ไปก่อน นั้นงานมันก็เลย ใช้ใครครับ งานไม่ ฟัง เอามันจะ ตามมา ใช้งาน นั้น ใช้ให้เป็น แต่เราใช้เขา เฮ้ยฝนตกแล้วไปเก็บผ้าเขาก็เก็บผ้าจริงๆครับ เก็บจากที่ราวลงมาที่ตะกร้าแล้วก็วางไว้ตรง เก็บเข้ามาในบ้าน พอเก็บเข้ามาในบ้านเขาก็จะไม่ สั่งหมด ครับ ก็เป็นการใช้คน ว่าใช้เนาะ คนโง่ครับทำอะไรซ้ำแล้ว ใช้สุนัขนะ แต่ตอนนี้ในตะวันออกกลางเนี่ยมีเลี้ยงสุนัขแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่เลี้ยง สุนัขเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์มน นั้นสุนัขไม่เหมือนบ้านเราเนาะ น่ารักจุ๊บ ป้าให้อาบน้ำให้ แต่ ไปทิ้งขว้างนะครับ แล้วสุนัขยังไงก็ต้องหา ตามยาฉาก แล้วมัน ลอกออก มันหิวกลับมากิน ไม่คิดหรอกว่า ครับเหมือนกันนะครับคนโง่เนี่ย ทำกลับไปซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยไม่ กลับเนี่ยกลับมากิน กัน เก็บให้เรา ครับ พูดคนโง่มาตลอดเนาะ ที่บอกว่าอะไรครับ คนที่ว่าตัวเองมีปัญญานะ ที่โอ้อวด อันตัวเอง ยังมีความหวังใน ถ้าเขายอมรับการเตือน รับการไข ใจ แต่ รับรู้ การเรียนรู้ นั่นเขากับคน แก้วที่น้ำมันเต็ม ถามมาทั้งหมดเลยนะ ถ้าคนโง่ยอมเปิด ตัวเอง ถ้าเราอายุมากถึงขนาด ครับโอเคนี่จบในส่วน ค้างไว้นะต่อไปเราจะ ก็3ถึง คนเกียจคร้านพูดว่า ราช มีสิง หันไปมาด้วยบานพับของอันฉันใด ค้านก็ทำอย่าง เกียจคร้านฝังมือ ตามเขาเหนื่อยจะเอากลับมาปากของ ค้านเห็นว่าตัวเอง กว่าคน ได้อย่าง ข้อที่ ครับ สั้นนะ การพูดว่า การเมืองเป็นไปได้ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยมี เนี่ย ผู้เขียนกำลังจะบอก อ้างได้ เพื่อจะ หาเหตุผลว่าฉันไม่อยาก บ้านเหมือนกับคนไม่อยากซักผ้า ก็เห็นฟ้าครึ้ม จะตกแล้วซักไม่ได้ซักไม่ได้ ถ้าเขาซักเนี่ย นั่นก็ การอ้างนะ ว่าเนี่ย ครับ เด็ดขาด ฟังไม่ นั่งได้หมด อาจจะตก ถ้าสมัยนี้มาก แล้วก็เขาเปรียบต่อในข้อ14ครับคนค้านเนี่ย อันพับทิพย์ แห่งเนี่ยนะเปิด ครับก็คือหมายความว่า ชอบนอนอยู่บน ไปขวาครับเหมือนกับแม่เหล็ก ไหมอ่ะ ไม่ได้ นอนมาก ครับ อะไรเลยครับ เป็น สิ่ง คนเกียจค้านเนี่ย คนที่รักกันนอน ไม่ได้หมายถึงเกียจค้านทุกคน นอนจนไม่ยอมลุกขึ้นทำงานเนี่ยอาจารย์บอกว่าเกียจค้านนะครับ เราดูต่อข้อที่10อีก2ข้อนะครับ มันไม่ไปละช่วยแตะหน่อยโอเค ข้อที่15นะครับคนเกียจค้านฝังมือของตนในชามเขาเหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตนนะอันนี้เป็นภาพเกินจริงเนาะเราฟังแล้วเราอาจจะไม่อยากจะเชื่อ ว่า ขนาดเอา อาหารที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยใส่ปากตัวเองเนี่ย มันเป็นไปได้เหรอนะครับ เขาจะปล่อยให้ตัวเองหิวจนแบบ ไม่คิดจะยกขยับมือซะหน่อยเหรออะไรพวกนี้นะนี่เป็นการเปรียบเทียบที่เกินจริงสำหรับ คนเกียจค้านเนาะเกียจค้านจริงขนาดนั้นน่ะ ดีนะสุภาษิตไม่บอกว่าเขาเกียจค้านในการหายใจเนี่ย แม้กระทั่งที่หายใจยังขี้เกียจนี่ก็ตายซะเถอะใช่ไหมครับ แต่นี่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าโอ้โหภาพนี้มันเกินจริงเนาะแต่ว่าหมายความว่าอะไรผู้เขียนกำลังบอกว่าอันนี้มันขี้เกียจสุดๆละ ขนาดกินมันยังขนาดนี้เลยนะครับ ผมเคยเล่าเรื่องนี้เนาะไม่รู้หลายคนจำได้หรือเปล่านะครับมีสามีผู้ขยันนะครับ เขาทำทุกอย่างในบ้านหมดเลย ภรรยาไม่ทำ แล้ววันหนึ่งเขาต้องไปติดต่อธุรกิจที่ต่างจังหวัดเนี่ย3 วัน ตายละ ไม่อยู่ครึ่งชั่วโมงภรรยายังเกือบจะชักดิ้นชักงอแล้วขาดออกซิเจนนะไป3 วันทำไง เขาก็เลย มีไอเดีย เขาก็เลยไปฝึกนวดแป้งกับเจมส์นะครับ ทำขนมปังนะครับ แผ่นใหญ่ๆเลย แล้วก็เจาะรูตรงกลางเหมือนกับโดนัทอ่ะแล้วก็แขวนใส่ที่คอของภรรยาแต่ตรงนั้นมันมีเชือกมัดไว้นะครับ แล้วก็บอกภรรยาว่าที่รัก ฉันจะไป ธุระ โอเค ไปธุระ3 วันนะ ที่รักเธอต้องดูแลตัวเองนะเนี่ยอาหารมีแล้วอยู่ที่คอ ภรรยาก็กินนะเขาก็แบ่งเลยนะวันที่1กินขนาดนี้วันที่2กินขนาดนี้ก็คือให้มันครบ3 วันอ่ะ ภรรยาก็กินเขาก็ไปแล้วเขาสบายใจแล้วน้ำเนื้ออะไรเตรียมให้ภรรยาหมดเลยเขาก็ ไป ปรากฏว่ากลับมาช็อกครับภรรยาตายคาเตียงเลย เขาก็มาเช็คเอ้ย น้ำหมดเหรอ อาหารหมดเหรอทำไมภรรยาถึงตายโดนงูกัดหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะ สุดท้ายเขามาดูก็คือว่าภรรยาขี้เกียจหัน ขนมปังที่อยู่ข้างหลังน่ะมาอยู่ข้างหน้าเพื่อจะกินต่อเขาหิวจนตายครับ เขาหิวจนตายนะครับ พี่ต้นช่วยอาจารย์ที่จอดรถหน่อยฮะ ข้อ16สุดท้ายนะครับคนเกียจค้านเห็นว่าตัวเองมีปัญญากว่าคน7คนที่ตอบได้อย่าง หลักแหลมนะเมื่อกี้บอกแล้วนะคนหยิ่งยโสนะคนเหล่านี้ไม่มีความหวังคนโง่ยังมีความหวังในตัวเขานะครับ คนเกียจค้านนะครับใช้สมองแบบ ไม่รู้ ว่ามันถูกหรือผิดนะ เขาเรียกว่า โง่แล้วขยันอันนี้ก็เกียจค้านแล้วโง่อีกนะครับใช้ปัญญาไปเรื่อยนะคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นนะทำได้หมดเนี่ยแต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเป็นความโง่เขลาทั้งนั้นเลยนะครับเขายังคิดว่าเขาเหนือกว่าคน7คนด้วยนะครับโอ้ถ้าใครคิดว่าเก่งกว่าคนอื่นเนี่ยอันนี้แสดงถึงความโง่แล้วนะครับฉะนั้นพระคัมภีร์คนนี้บอกอะไรครับ เขามีทัศนะที่ผิดๆเนาะ สำหรับคนเกียจค้านเนาะ คนเตือนก็ไม่ฟังคนบอกก็ไม่เอาอะไรพวกเนี้ยผลที่เขาคิดมาก็คือว่าเขาหยิ่ง นี่ก็เป็นอันตรายมากฉะนั้นพระคัมภีร์วันนี้ก็สัปดาห์ที่แล้วสอนเรื่อง คนโง่เนาะทั้งตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังแล้วก็การเลือกใช้คนโง่ก็ต้องระวังนะใช้คนโง่นี่เตรียมทำใจไว้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะทำให้งานของคุณพังนะครับ แต่ว่าถ้าเกียจค้านเนี่ย เตรียมตายได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะแช่แข็งทุกอย่างของคุณนะครับนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราจะอยู่ในพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญาเนาะแล้วก็อยู่ในพระเจ้าเนี่ยจะมีความขยันนะครับเขาบอกคนขยันไปที่ไหนไม่อดตายเนาะ อันนี้จริงนะครับคนขยันไม่อดตายนะแต่คนเกียจค้านเนี่ยอาหารอยู่ตรงหน้าก็ยังตายเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจหยิบมากิน ดีไม่บอกว่าขี้เกียจเคี้ยวนะครับโอ้โหนี่ตายเลยนะครับเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับ ผู้ชายนะครับสุภาพบุรุษอธิษฐานเผื่อการนมัสการเช้านี้เผื่อคณะอนุชนในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็เผื่อคริสเตียนบริการด้านภาษาเนาะที่สอนภาษานะครับที่เด็กๆมาเรียนทุกวันเสาร์นะครับส่วนผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีอธิษฐานเผื่อผู้ที่สนใจคนใหม่ๆที่มาคริสตจักรนะทุกที่เลยนะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาเนาะที่ยังตึงเครียดอยู่แล้วก็เผื่อสถานการณ์สงครามนะครับก็เผื่อเป็นพิเศษระหว่างอิสราเอลกับ อิหร่านเนาะโอ้โหตอนนี้ไม่มีใครพูดยูเครนกับรัสเซียแล้วนะครับ ตอนนี้ อเมริกากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะ ร่วมด้วยไหมถ้าร่วมนี่เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาเนาะโอเคเราร้องทูลต่อพระเจ้าเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะแต่เราขอพระเจ้าช่วยได้นะครับให้เราออกเสียงอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราร่วมใจกันอธิษฐานฝากการนมัสการในเช้านี้ไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรและทรงนำในการนมัสการเช้านี้ข้าแต่พระเจ้าโปรดเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคนที่จะร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระองค์ทั้งต่อหน้าและเบื้องหลังข ในวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงบ่ายรวมถึงของอนุชนด้วยและเราอธิษฐานเผื่อคริสเตียนบริการภารกิจต่างๆของคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพรขอพระเจ้าเมตตาด้วยเราฝากสถานการณ์ทั่วโลกเรื่องสงครามเรื่องของชายแดนไทย ขอพระเจ้าโปรดเมตตาได้ทรงโปรดช่วยเหลือภูมิภาคเหล่านั้นที่เกิดภาวะขัดแย้งกันจะเกิดมากลับสู่สภาวะ การคืนดีสันติภาพเกิดขึ้นขอพระเจ้าเมตตาด้วยและเราอธิษฐานเพื่อคนที่กำลังจะเข้าสู่ความรอดขอพระเจ้าทรงนำและเพิ่มพูนให้กับคริสตจักรของพระองค์ด้วยจึงอธิษฐานฝากมอบเช้านี้ไว้กับพระองค์โปรดฟังคำอธิษฐานของเราร่วมใจกันทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนโอเคครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ รบกวนอาจารย์เช็ค PowerPoint อีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคเชิญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ